มีการแชร์ภาพในโลกโซเชียลนะคะ เป็นเหมือนนักท่องเที่ยวกำลังวิ่งแห่ไปทำอะไรสักอย่าง ซึ่งนี่เป็นภาพนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ขณะที่รอด่านเปิดที่ด่านชายแดนรันเตาปันจัง รัฐกะลันตัน ที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยและมาเลเซีย เมืองสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยเริ่มเข้าสู่วันหยุดยาวของมาเลเซีย เทศกาลดิวาลี เทศกาลนี้นะคะ เป็นเทศกาลสำคัญของชาวฮินดู และยังถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของอินเดีย เป็นวันหยุดยาวของมาเลเซียและสิงคโปร์ที่เป็นชาวเชื้อสายอินเดียค่ะ ซึ่งไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีกระแสข่าวว่ามีดราม่าในมาเลเซียที่ในประเทศนั้นอาจจะมีเรื่องปัญหาการเมือง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสินค้าที่มีราคาแพงในหลายพื้นที่ของประเทศมาเลเซีย โดยเฉพาะเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ล่าสุดเงินริงกิตนั้นอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะเกาะที่ถูกจับตามอง นั่นก็คือเกาะลังกาวี ผู้คนนั้นเงียบเหงาอย่างมาก ไม่มีคนไปเที่ยวเลย เนื่องมาจากราคาค่าเดินทางที่ค่อนข้างสูง นอกจากนี้ค่าที่พักโรงแรมก็ถือว่าขึ้นราคาแพงมาก และหากจะเลือกโรงแรมที่มีราคาถูก เขาบอกว่าในโซเชียลบอกว่าโรงแรมนั้นดูเหมือนเล้าไก่เลย ร้านอาหารก็แห่กันขึ้นราคาแบบฟาดฟันนักท่องเที่ยวเลย ราคาภาคบริการต่างๆ ก็ขึ้นลงตามวันหยุดที่สำคัญนะคะ ขึ้นลงไปสองเท่าตามอำเภอใจอีกต่างหาก ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นทนไม่ไหว หันมาเที่ยวที่หาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น ก็เลยเป็นอานิสงส์ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้หาดใหญ่ขึ้นชื่อว่าเป็นมินิ เค แอล หรือมินิมาเลเซียแล้วนะคะ เพราะเดินไปทางไหนก็เจอแต่คนมาเลเซียเต็มหาดใหญ่ประเทศไทยไปหมดเลยค่ะนอกจากนี้หากเราหันมาดูที่หาดใหญ่ประเทศไทย มีสื่อมาเลเซียค่ะ ได้ยกข้อมูลว่ามีการสัมภาษณ์ตัวแทนนำเที่ยวมาเลเซียหาดใหญ่ โดยเขาบอกนะคะว่าทัวร์เข้าหาดใหญ่เต็มแล้วค่ะ ตั้งแต่ช่วงเทศกาลทิฟาลี วันหยุดยาว คนนิยมเข้ามาเที่ยวหาดใหญ่มาก เพราะว่าสินค้านั้นมีคุณภาพที่ดีมากๆ รวมถึงราคาที่พักและอาหารก็มีราคาถูก มีกิจกรรมให้เลือกทำหลากหลาย อาหารก็หลากหลายแล้วก็ถูกปากชาวมาเลเซีย ที่สำคัญชาวมาเลเซียขึ้นชื่อให้เลยนะคะ ว่าอาหารไทยนั้นอร่อยมากๆ นอกจากนี้ เค ที เอ็ม ที่เป็นรถไฟเข้าหาดใหญ่ ตั๋วนั้นได้ถูกจำหน่ายเต็มไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เต็มจนถึงกลางเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียวค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ที่ด่านมาเลเซียได้ให้ข้อมูลว่าคนมาเลเซียนั้นนิยมเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมาก โดยเฉพาะสองด่านที่เป็นด่านผ่านทางชายแดน มีนักท่องเที่ยวสูงมาก หากเปรียบเทียบในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ โดยผ่านชายแดนรัฐเดียวจำนวน เจ็ดแสนสามหมื่นหกร้อยสี่สิบ คน โดยจำนวน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสี่ คน ผ่านทางปาดังเบซา และจำนวน หนึ่งแสน สี่หมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบหก คน ผ่านทางวังเกเลียน ซึ่งคนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่มักจะมาเที่ยวกันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ บางก็มาเป็นหมู่คณะ บางคนก็มาเป็นกลุ่มแรลลี่รถจักรยาน บางก็แรลลี่รถจักรยานยนต์ แล้วก็มีแรลลี่รถยนต์ ซึ่งนิยมขับเข้ามาทางภาคใต้ของประเทศไทย หลากหลายจังหวัด ไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่ค่ะโดยจากข้อมูลที่รีวิวของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่นิยมเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาประทับใจมากๆที่มาเที่ยวในเมืองไทย อันดับแรกเลย เขาบอกว่าร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อชื่อดัง มีอาหารฮาลาลเต็มไปหมด ที่สำคัญรสชาตินั้นอร่อยมาก นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยเครื่องดื่ม เบอร์เกอร์ เครื่องสำอาง ซึ่งแต่ละคนเวลาจะซื้อนะคะก็เล่นเหมาแบบยกล็อตใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เขาบอกว่าบางคนดูเหมือนกับว่าซื้อไปเปิดร้านขายต่อยังไงอย่างนั้นเลย เขาบอกว่าจริงๆนี่เป็นเรื่องที่ปกตินะคะ ของ เซเว่นอีเลฟเว่น ทางภาคใต้ โดยเฉพาะสาขาที่มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแห่กันเข้ามาอย่างคับคั่งค่ะ เขาบอกว่าสินค้าบางอย่างขาดตลาดเป็นเวลานานเลย แล้วก็ต้องรอจนถึงสิ้นวันที่ทาง เซเว่นอีเลฟเว่น ถึงรอบการจัดส่งสินค้ารอบถัดไป เพราะว่าสินค้าไทยนั้นถูกอกถูกใจชาวมาเลเซียมากๆ หรือบางคนแค่ซื้อกินเอง ไม่ได้กะว่าจะซื้อไปขายต่อ ก็เล่นเหมาไปทั้งหมดแล้วนะคะ โดยเฉพาะเบอร์เกอร์ ถือว่าเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อมากๆ ใน เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะนอกจากนี้อันดับถัดมาก็คือร้าน อเมซอน นั่นเอง เขาบอกว่าปั๊มน้ำมันมีห้องน้ำสะอาดมากๆ และที่สำคัญเวลามาเที่ยวเมืองไทย ชาวมาเลเซียไม่ต้องทนอั้น เวลาต้องการเข้าห้องน้ำ เพราะว่ามีบริการมากมายอยู่เต็มถนน สามารถเลือกที่จะเข้าปั๊มน้ำมันที่ปั๊มไหนก็ได้ ทุกปั๊มห้องน้ำสะอาดไปหมดเลย ดูแล้วรู้สึกตระการตา แล้วก็มีชีวิตชีวามากๆเมื่อมาเที่ยวเมืองไทย นอกจากนี้นะคะ ยังมีสุเหร่า มีร้านอาหาร แล้วก็มีมินิมาร์ท เรียกว่าครบเครื่องเลยเวลามาเที่ยวเมืองไทย ชาวมาเลเซียรู้สึกถูกใจ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆ แต่ว่าเขาบอกขอติอยู่อย่างหนึ่งค่ะ สิ่งที่เขาไม่ชอบเวลามาเที่ยวเมืองไทย นั่นก็คือราคาน้ำมันนั่นเองนะคะ เพราะว่าหากเปรียบเทียบกัน ราคาน้ำมันในมาเลเซียนั้น ถูกกว่าราคาน้ำมันในประเทศไทยมากเลยทีเดียวค่ะแต่ชาวมาเลเซียก็เปิดเผยเองเลย ถึงแม้ว่าราคาน้ำมันในเมืองไทยจะมีราคาแพงกว่าในมาเลเซียก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจะเลือกมาท่องเที่ยวในเมืองไทยน้อยลงค่ะ นอกจากนี้อันดับถัดมาก็คือเรื่องอาหารนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยและคุณภาพกับราคาที่เขาจ่าย เขาบอกว่าราคาเนี้ยเป็นราคาที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ยินดีที่จะจ่ายมากๆเลย โดยเฉพาะอาหารพวกบุฟเฟ่ปิ้งย่าง ติ่มซำ เป็นที่นิยมสำหรับชาวมาเลเซียอย่างยิ่งเลย การปรุงรสชาติที่อร่อย รสชาติหลากหลาย อาหารมีหลายประเภท ที่สำคัญ สินค้าก็สดใหม่ ไม่เหมือนกับที่มาเลเซีย ราคานั้นเปลี่ยนแปลงรายวัน สำหรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่มาเที่ยวในเมืองไทยนั้น เขาบอกว่าอาหารถือเป็นเรื่องสวรรค์เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าในเมืองไทยเวลาขายของก็จะมีป้ายราคาติดเอาไว้ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวไม่ต้องมาคอยลุ้นนะคะ ว่ามื้อนี้จะต้องจ่ายค่าอาหารรวมทั้งหมดกี่บาท เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าราคาแต่ละอย่างเป็นราคาเท่าไหร่ และทุกคนก็มีความสุขมากๆ เมื่อได้มาเที่ยวเมืองไทย เรียกว่ากินกันอย่างอิ่มหนำสำราญเลยล่ะค่ะอันดับถัดมาคือเรื่องโรงแรมนะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าโรงแรมที่พักเมืองไทยไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เขาบอกว่าประทับใจมากๆกับราคาและบริการที่ลูกค้านั้นได้รับ เขาบอกว่าโรงแรมในประเทศไทยคุณภาพของห้องที่ได้สูงกว่าคุณภาพที่นักท่องเที่ยวนั้นคาดการเอาไว้สักอีก โดยเฉพาะหากเปรียบเทียบราคาและโรงแรมในมาเลเซียแล้วก็ประเทศไทยถือว่ากินขาดเลยทีเดียวค่ะ ทั้งคุณภาพของบริการที่ดี แล้วก็คุณภาพห้องที่สวยแล้วก็ยิ่งใหญ่เหมาะสมกับที่เขาต้องการเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังบอกว่าถนนเมืองไทยเป็นถนนที่ขับขี่ได้สนุกมาก ถนนมีคุณภาพดีจะขับไปถนนเส้นไหนก็ได้ ไม่ต้องเสียเงินค่าข้ามแต่ละถนนเหมือนกับในมาเลเซียนะคะ เพราะว่าข้ามไปแต่ละจังหวัดแต่ละถนนก็จะมีเก็บค่าธรรมเนียม แต่ไม่เหมือนในเมืองไทยค่ะ เราจะขับไปไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดขายที่นักท่องเที่ยวชื่นชมเมืองไทยมากๆ อีกอย่างที่สำคัญเขาบอกว่าเมืองไทยเน็ตแรงมากๆ ห้าจี ก็สุดแสนจะถูกถูก นอกจากนี้นะคะ ห้างที่เขานิยมเข้ากัน ไม่ว่าจะเป็น Big C แมคโคร โลตัส นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจะต้องแวะเวียนทุกครั้งค่ะ เขาบอกว่าซื้อของก่อนกลับที่ Big C แมคโคร โลตัส ทุกครั้งเลย แล้วก็เวลามาซื้อจะต้องรีวิวด้วยว่ามีสินค้าอะไรที่ถูกอกถูกใจ นอกจากนี้จุดที่เป็นจุดแข็งที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนิยมมาช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตของไทยมากที่สุด ก็คือการแข่งขันทางด้านราคานั่นเองค่ะนอกจากนี้ในหมู่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียก็นิยมรีวิวการท่องเที่ยว โดยเฉพาะการมาท่องเที่ยวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีทั้งร้านอาหาร คาเฟ่สวยงาม นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนิยมมาเที่ยวกันเป็นหมู่คณะ แล้วก็มาเที่ยวแบบครอบครัวค่ะ นอกจากนี้ยังมีประเด็นของวัยรุ่นชาวมาเลเซีย บอกว่าชอบมาเที่ยวเมืองไทยมาก เพราะว่าขับรถได้สนุกมาก ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ นอกจากนี้เขายังชอบมาเที่ยวต่อที่สมุย ภูเก็ต กระบี่ พัทลุง โดยหลายๆคนนะคะ บอกว่ามาหาดใหญ่แล้วจะต้องมาเที่ยวจังหวัดเหล่านี้ให้ได้สักครั้งในชีวิตเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีคนเขียนในโซเชียลอีก บอกว่าเงิน หนึ่งพัน ริงกิต ประมาณ เจ็ด พันแปดร้อย บาท เที่ยวได้ทั้งสี่คน สามวันสองคืนในหาดใหญ่ ยังเหลือกินเหลือใช้เลย ที่สำคัญไม่ต้องอดนวดด้วย แต่ถ้าเกิดราคานี้ไปลังกาวีแล้วก็ หนึ่งพัน ริงกิตต่อคนก็ยังไม่พอเลย โดยสื่อหลายสำนักนะคะ ล่าสุดกำลังลงข่าวเรื่องลังกาวี เปรียบเทียบกับการท่องเที่ยวในหาดใหญ่ เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเทใจให้หาดใหญ่ประเทศไทยกันหมดแล้วค่ะ